โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้โดยชอบได้โดยพระองค์เองนั้น ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ผู้ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ต่อนี้ไปควรตั้งใจฟังธรรมะในเวลาเช้า ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า วันนี้จะพูดเรื่องการอยู่กับปัจจุบัน หรือปัจจุบันธรรม อดีตก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ถ้ามีสติกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันก็จะพลันพ้นทุกข์ ปล่อยอดีต วางอนาคต มีสติกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบัน นี่คือหลักสำคัญของการปฏิบัติ อยู่กับกายใน เวทนาใน จิตใน ธรรมใน ปล่อยใจมันแล่นไปทั่วตัว อดีตก็ผ่านไปแล้ว ไม่ควรคำนึงถึงมัน อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ไม่ควรไปกังวลในอนาคต นะ มีสติกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบัน นี่คือหลักสำคัญในการปฏิบัติ นะ นั่งก็มีสติรู้กายรู้ใจ ปล่อยใจมันแล่นไปทั่วตัว นะ ปล่อยใจให้แล่นไปเต็มกาย ดูกายในกาย ในกายเราตั้งแต่หัวจดสะโพกสัมผัสพื้นเนี่ย ปล่อยใจให้แล่นเข้าไปในกาย แล้วก็เราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง หรือเติมลมเข้าไปในยางรถยนต์ หัวเราก็คือหัวจุก ปล่อยลมเข้าไป เป่าลมเข้าไปในกายเรา กายก็คือลูกโป่ง ลมก็คือจิตของเรานะ จิตมันเต็มกาย จิตเต็มกายเหมือนกับลมเต็มลูกโป่งนะ เหมือนกับลมที่มันเต็มยางรถยนต์นะ ลูกโป่งก็ลอยตัวนะ ใจเต็มกาย ก็เหมือนน้ำเต็มขวดนั่นแหละ ปล่อยน้ำเข้าไปให้เต็มขวด ใจเราก็เหมือนน้ำน้ำไหลเข้าไปในขวด กายเราก็คือขวดนี่ ปล่อยมันแล่นลงไปนี่แล่นไป ใจตั้งไว้ที่กระหม่อมศีรษะ บนอัสดางกาศบนหัวเราแล้วก็ปล่อยมันลงไป แล้วก็เราราดน้ำมันกองทรายเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน นั่งก็รู้สึกตัวดีว่าเรานั่ง นิสินโนวาเลสินโนมิติปชานาติ เมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่ง นะให้สติมันแล่นไปเต็มกาย นะมันก็ตื่นทั่วตัวนะสติแปลว่าอะไร สติก็แปลว่าตื่นทั่วตัวไง สติโลกัสมิชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นในโลกนี่ นะตื่นไปทั่วตัวนี่แหละตั้งแต่หัวจดสะโพกนะ หัวจดเท้าจดสะโพก แผ่ใจให้เต็มกาย แผ่ไปที่ฝ่าเท้าฝ่ามือ แผ่ไปทั่วตัวเหมือนกับเราหายใจทั่วตัวนะ นั่นคือยอดมนุษย์คือยอดคนนะ ยอดมนุษย์เนี่ยหายใจได้ทั่วตัวเลย นะ เราแผ่ลมไปทั่วตัวนี่ไป นะถ้าหายใจได้ทั่วตัวได้ก็ไม่ตายอย่าง แล้วก็ไส้เดือนไส้เดือนอยู่ในดินมันหายใจที่ไหน เพราะมันหายใจได้ทั่วตัวใช่ไหมอยู่ในดิน มันก็ไม่ตาย ถ้าคนหายใจได้ทั่วตัวก็ไม่ตาย ถ้าไม่อยากตายก็หายใจไว้เข้าใจไหม แต่คนที่มันตายเพราะมันขี้เกียจหายใจ นะไม่หายใจก็เลยตายนะ คนที่ตายไม่ได้หายใจ นะถ้าไม่อยากตายก็หายใจไว้อย่างนี้ นะคนที่ตายก็คนสิ้นลมหมดลม ลมมันออกหมดหายใจไม่เข้าหายใจเข้ามาบ้าง นั่นแหละเขาดึงลมเข้าไปนะลมมันออกหมดนี่ ทีนี้ลมออกมันก็ตายลมเข้าไม่ไอ้ลมออกไม่เข้ามันก็ตาย นี่เขาเรียกว่าคนสิ้นลมคนตายเขาเรียกว่าคนสิ้นลม เมื่อวานนี้ท่านสิ้นลมไปแล้วใช่ไหม นะเมื่อเวลา 15 นาฬิกา ก็คือตายนั่นเองลมมันออกไม่เข้าไง ลมออกไม่เข้าก็ตาย ลมเข้าไม่ออกก็ตายมัน เข้าอย่างเดียวไม่ออกก็ตาย นะแผ่ใจไปทั่วตัวที่หายใจทั่วตัว นะเดี๋ยวดูกายในกาย กายเราก็ตัวเรานี่แหละใช่ไหมเอาใจมาดูกายที่เห็นกายเรานั่งใช่ไหม ตั้งแต่หัวจดสะโพกขึ้นมาพื้นเนี่ย เห็นตัวเรานั่งอยู่ไหม นะ กายนั่งใจก็นั่งด้วยเข้าใจไหม ไม่ใช่กายนั่งแต่ใจไม่ยอมนั่ง ใจดู ดูให้พอดีดูมากไปแล้วก็นั่งหลับอย่างนั้น คนตั้งใจเกินไป ดูให้พอดีดูเกินไปเดี๋ยวก็หลับอย่างนั้น นะให้มันตื่นเข้าใจไหม ไม่ใช่ดูจนหลับหนึ่งทีนั้น นะ ต้องให้พอดีใช่ไหมเป็นกลาง กลางบุญกลางบาปนะกลางใจกลางกาย ตั้งใจไว้ที่ศูนย์กลางกายใช่ไหม ศูนย์รวมจักรวาลอยู่กลางกายเรานี่แหละ จักรวาลอยู่ที่ไหนศูนย์กลางจักรวาลอยู่ที่ไหนก็ที่กลางใจเรานี่แหละเข้าใจไหม ศูนย์กลางกายใต้ลิ้นปี่นี่คือศูนย์กลางจักรวาลนี่ ศูนย์กลางโลกเนี่ย นะโลกมันกลมนะ ศูนย์กลางโลกอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจเราเนี่ยอยู่ที่ นะกลางทรวงอกเราเนี่ยนี่คือศูนย์กลางโลกเข้าใจไหม นะศูนย์กลางจักรวาลเนี่ย เราเนี่ยคือเจ้าจักรวาลเข้าใจไหม ในจักรวาลเราก็มีคนเดียว นะ นอกนั้นมันสมมุติทั้งหมดเลยไม่นอกเรา ของสมมุติทั้งหมดเลย ตัวเราเนี่ยคือเจ้าจักรวาลอย่างนี้ พระอาทิตย์ก็บอกพระอาทิตย์เป็นเจ้าจักรวาล ในจักรวาลหนึ่งจะมีพระอาทิตย์เป็นเจ้าจักรวาล นะแผ่ไปสุดขอบจักรวาลนะพระอาทิตย์เนี่ย ตั้งอยู่เหมือนกันทั้งวันทั้งกลางคืน ที่มันเป็นกลางวันกลางคืนเพราะโลกเราหมุนนะพระอาทิตย์ไม่ได้หมุนพระอาทิตย์ตั้งอยู่ใช่ไหม นะรอบโลกเรามันหมุนหมุนรอบพระอาทิตย์เนี่ย นะ1 ปีต้องใช้เวลาถึง365 วันรอบพระอาทิตย์ครั้งหนึ่ง เรียกว่า1 ปีเนี่ย หมุนรอบตัวเองนี่ใช้เวลาถึง24 ชั่วโมง นะเนี่ยพระอาทิตย์เป็นเจ้าของจักรวาล นะ จักรวาลหนึ่งมีพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าใช่ไหม พลังแสง นะนี่แหละใช่ไหม นะดูกายในกาย เห็นไหมเห็นกายเราไหม กายในกายมันก็ดูรถในรถเนี่ยในกายเรามีอะไรบ้าง มีผมมีขน มีเล็บมีหนังมีเนื้อมีกระดูก นะ มีตับ มีปอดมีหัวใจมีไตมีม้าม มีไส้ใหญ่ไส้น้อยมีอาหารใหม่อาหารเก่า มีน้ำเลือดน้ำหนองมีขี้ตามีขี้หู มีขี้ปากมีขี้ฟัน มีขี้เหงื่อมีขี้ไคลอย่างนี้ในตัวเราเห็นไหม เห็นกายในกายไหมนะมีตามีหู มีจมูกมีลิ้นมีกาย มีแขนสองแขนมีขาสองขาเห็นไหมเห็นขาไหม มีเท้าสองเท้ามีมือสองมือ มีนิ้วนะ20 นิ้ว นะนิ้วมือ10นิ้วเท้า10เห็นไหม ไปใจดูใจดูเห็นหลังไหม นะเนี่ยเห็นแผ่นหลังไหมตามองไม่เห็นนะ อยู่ใกล้ๆเราก็มองไม่เห็นเห็นท้ายทอยเราไหม นะเนี่ยดูกายในกายนี่ก็นั่งอย่านั่งเฉยๆจะหลับเข้าใจไหม ต้องหางานให้จิตทำให้กรรมฐานคือการหางานให้จิตทำอะไรอย่านั่งเฉยๆไม่ใช่หลับเข้าใจไหม วิปัสสนาคือยกจิตขึ้นมาทำงาน สมถะมันนั่งนิ่งเฉยๆนั่งสงบ ก็หลับอยู่สงบมากเลยก็หลับเอง เหนื่อยสมาธิเป็นทางขี้เกียจเลยพวกขี้เกียจติดสมาธิ ติดในความสบาย นั่งหลับอะไรอย่างนี้ ต้องขึ้นมาทำงานอย่ายกจิตขึ้นมาทำงาน วิปัสสนา นะไอ้พวกฤาษีมันหลับหลับเป็น 84,000 มหากัปน้อยพวกอรูปฌาน นะเห็นไหมพวกพรหมพวกนี้ มันหลับอยู่เป็นโอ้โหเป็น500 กัปเลยนะ พวกรูปพรหมก็ตื่นมาอ้าวกิเลสเกิดไม่เลย นะสมาธิสมถะมันก็คนหลับมันแหละก็ยังมีมันก็ก้อนหินมันก็ท่อนไม้อะไรพวกอรูปฌานนี่ รูปฌานอรูปฌานนี่ นะพอตื่นมาอ้าวกิเลสก็เต็มหัวอีก กิเลสเต็มกายอีก ไม่ได้ละอะไรเนี่ยพวกได้สมถะเนี่ย มันการพักจิตเฉยๆก็อย่างนี้ ไม่ละกิเลสอะไรแม้แต่ตัวเดียวใช่ไหมไอ้พวกฤาษีเนี่ย พอหมดจากอำนาจฌานก็ไปตกนรกนะพวกฤาษีนะ พวกศาสนาพราหมณ์ ใช่ไหมเขาบอกเขาเก่งที่สุดนะแต่เขายอมอยู่บุคคลเดียวคือพุทธเจ้านะ ตำรา ดูพุทธลักษณะเป็นตำราของพราหมณ์นะพุทธเราไม่มีนะ ตำราของพราหมณ์นะพราหมณ์จึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้านะ ผู้มีมหาบุรุษลักษณะนี้ พุทธลักษณะ32ประการอยู่ในตำราของศาสนาพราหมณ์ นะเห็นไหมตอนที่พระเจ้า นะประสูติใหม่ๆนะ อสิตะฤาษีมัน จะมานะเขาเชิญมาให้มา รับขวัญมาทำนาย นะพระโอรสใช่ไหมพอมาเห็นกงจักรในฝ่าเท้ามัน อุ้มกุมารมาจะให้ไหว้ฤาษีฤาษีกับก้มไหว้พระโพธิสัตว์นะก้มไหว้พระพุทธเจ้านะ เห็นไหมนั่นแหละเขาบอกอ๋อนี่เป็นพุทธเจ้านี่เป็นเขาบอกว่ามีกงจักรในฝ่าเท้า นะอธิตานะบอกต้องก้มกราบนะแล้วก็ร้องไห้ นะที่ร้องไห้เพราะว่าเขาจะไม่ได้ทันเห็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไง เขาจะมรณภาพก่อนเลย นั่นแหละตำราของ พุทธลักษณะมีอยู่ในศาสนาพราหมณ์ นะพราหมณ์ก็จะนับถือพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง นอกคนอย่างอื่นก็ไม่นับถือนะ พราหมณ์ เนี่ยก็บอกเขาเป็นผู้สูงสุดเลยแม้แต่กษัตริย์ก็ยังไม่ยอมนับถือนะพวกพราหมณ์ พระพุทธเจ้าจะอุบัติอยู่สองตระกูลคือตระกูลพราหมณ์กับตระกูลกษัตริย์เท่านั้นใช่ไหม ในโลกยุคที่ ชาวโลกยกย่อง กษัตริย์เขาจะมาอุบัติในตระกูลกษัตริย์ ในเวลาใด ชาวโลกยกย่องพราหมณ์เป็นผู้เลิศผู้วิเศษเขาก็จะมาอุบัติในท้องของพราหมณ์ พระพุทธเจ้าจะอุบัติหรือพระโพธิสัตว์จะอุบัติอยู่สองตระกูลนี้ใช่ไหม ตระกูลพราหมณ์กับตระกูลกษัตริย์เท่านั้นใช่ไหม อย่างพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรจะอุบัติในตระกูลพราหมณ์ มีอายุ 80,000 ปีช่วงนั้นมนุษย์นะ คนในยุคนั้นจะมีแต่คนดีเลยคนชั่วไม่มีแม้แต่คนเดียวใช่ไหม